สมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไทยแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาลวันนี้ไม่มีคณะท่านเจ้าภาพที่มาถวายภัตตาหารบนหอฉันแห่งนี้ แต่ก็มีท่านเจ้าภาพที่บริจาคปัจจัย ผ่านจุดรับบริจาคต่างๆของมจร บางท่านบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกองทุนภัตตาหารของมจร บางท่านมาบริจาคที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ส่วนธรรมนิเทศสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม บางท่านไปบริจาคที่อาคารมจรวัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร หลายท่านได้นำวัตถุดิบเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาเข้าโรงครัว มาจุฬารวมทั้งน้ำดื่ม อย่างเช่นคณะของบ้านวชิระเพชรบำเพ็ญศิษยานุศิษย์ของดรแม่ชีทศพรวชิระ บำเพ็ญนำน้ำดื่ม มาถวายอยู่เป็นประจำบริษัทสุวรรณเกลียวทองก็ภาวนาถวายน้ำดื่ม อยู่เป็นประจำ เป็นโดยเสด็จพระราชกุศล Uh, there, even though we don't have the uh, Buddhist supporter who come to provide the lunch for us here in the dining hall, but uh, there are many some donors who support us by uh, donation via the bank account for uh, Lunch Foundation of M C U.
Uh, some of them come to donate at the counter service of uh, the division of Dhamma Communication here, Wang Noi headquarters, and many uh, supporters uh, go to the M C U building located in Wat Mahathat, Bank Tha Prachan, Bangkok, to donate uh, the money to provide the lunch. And also many of the donors have brought many kinds of the raw material uh, to the dining hall, such as drinking uh, water, rice, and uh, vegetable fruits, uh, such as the group of Ban Phet Bampen, lay disciples of Doctor Mechi Sotaphan Vachira Bampen, uh, Suvarna Kliao Thong Company Limited, uh, et cetera. So uh, from now on, we mostly we are ready, concentrate our mind to give the blessing to them all for being happy, uh, prosperous, successful, peaceful, and uh, uh, in their daily routine together. เดี๋ยวให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติอิจิตังปฏิตังตุมหา สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิว
วิวัญจ
ัจจัั
นตุสัมภะโร
นตุ วินา
วินัสสตุมาเตภวันตวันตราย
โย สุขี กายโยโก
อายุโกภวัสสัมเพียนติโย
วิวัจ
จันตุสัมภะโร โค วินัสสตุมาน
ว
วันตวันตรายโย สุขี เทีย
กาย
โยโก ภวัสสัม